สบายดีทุกคน นี่สาวรังสิพามากินพันปลา นี่ สาวรังอบมื้อนี้พี่น้อง อบในเตาอบ นี่ เตาอบไร้ควัน เตาอบป้าได้ทำให้ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเด้อ ชัวสุกแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้ เอาเฮ้ย หยิบใส่อันนั้นแหน่ หยิบใส่จานได้ติพุ่นน่ะ มาหยิบก่อนติ เอาถาดใหญ่ๆ ก็ได้ ตัวใหญ่ ใหญ่กลางๆ ก็ได้ดอก เออ เบิดเลย เฮ็ดจานนี่พี่น้อง เอาหยังก็ต้องรื้อให้เบิดเด้ ว่าสิบอก
น่ากินไหมพี่น้อง
ไร้ควันนะจ๊ะ
อบเตาไร้ควัน ใครสนใจก็สั่งได้นะ ช่างโซทำให้
ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อพี่น้อง
เตาอบ
นี่เจ้าของเตา น่ากินไหม
เตาอบ
ปลาน่ากินหรือว่าเจ้าของเตาน่ากิน
เตาอบไร้ควัน โอโซคุง
โอเค พี่น้อง มากินนำกันเลยปะ
อ้าว
จิ้มยัง มาเด้อพี่น้อง มากินพันปลานำกัน มื้อนี้อาจสิมาดึกนิดนึง สาวรันทำเอง มันก็เลยช้านิดนึงพี่น้อง นี่ พันปลา บ่ได้ย่างเด้อพี่น้อง นี่เตาอบ ถ้าผู้ใดสนใจเตาอบก็อย่าลืมทักมาเด้อ ป้าสิเฮ็ดให้แล้ว เตาอบไร้ควันเด้อพี่น้อง อยู่บ่ ถ้าผู้ใดอยากได้อย่าลืมทักมาหาเด้อ พันปลา บ่ม่วนนะพี่น้อง รันก็กินคนเดียว เอามือดีกว่า มันจะได้แซ่บ ข้าวบ่ได้กินเดี๋ยวมันแห้งสิ แซ่บเลย มา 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 แซ่บหอม เอาช้อนบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเอามือ มื้อนี้สิมานิดนึง เพราะว่ารันเฮ็ดเอง ต้องไปซื้อ ไปหาซื้อนะตามตลาด มาหานี่เด้อ เดี๋ยวป้าสิเฮ็ดให้อยู่ดอก เตาอบอีหยังก็เตาอบไร้ควัน ขอบคุณ น้ำจิ้มทำเองเลยพี่น้อง คือปลา อบ แซ่บอีหลี นี่ผัก โอ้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 โทษทีพี่น้อง รวม นี่คือข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ขนมจีน แซ่บที่สุดในสามโลกเลย ผักก็กรอบกรอบดี วันนี้รันกินคนเดียวนะพี่น้อง ป้าเป็นมือกล่องนะพี่น้องเอ้ย ป้าสิกินมาม่าคือเขา รันกินคนเดียว ใส่มือแซ่บ ใช้ช้อนวัฒนัน คนบ้านนอกก็จังสี่แหละ ป้าบอกคนจะต้มมาม่าคือเขาพี่น้อง เท่าไหร่ก็กินของแซ่บคือเขาทุกคืน อยู่เมืองลาวฝนตกอยู่บ่พี่น้อง ชลบุรีฮ้อนหลาย ฮ้อนตับแตก คลิปนี้สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สิขอตัวกินข้าวก่อน กินพันปลาต่อ มือกล่องเราอย่างนั้นแหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวรันนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรัน บ๊ายบาย